สวัสดีค่ะ พบกับ Ford เกต Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เกตจะพามาดูนะคะ เจ้า Ranger นะคะ ตอนเดียว4x4 คันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 707,000 บาทค่ะนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ตกแต่งอะไรบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ตกแต่งนะคะทางด้านหน้านะคะของเจ้าคันนี้นะคะ ได้ทำการนะคะเปลี่ยนนะคะ ติดตั้งนะคะเป็นชุดวายนะคะ ทั้งกระจังนะคะ แล้วตัวกันชนนะคะ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ชุดวายนะคะ ก็จะเป็นกระจังนะคะ ทรงแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ FORD นะคะ ก็จะเป็นตัวนูนนะคะ เหมือน TD เลยนะคะ แล้วก็กันชนนะคะ ก็จะเป็นชุด Y นะคะ แล้วก็เป็นแท้งตรงด้านล่างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นชุด Y นะคะ ตัวแท้งนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ สั่งเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวไฟกันค่ะ ไฟนะคะคันนี้ได้มีการเปลี่ยนนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นไฟนะคะ ในรูปแบบของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็วงแหวนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกแก้วคันนี้นะคะ ก็ใส่เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟ daytime วิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Cam คันนี้ก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ไม่มีนะคะ ก็เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ ก็มาพร้อมกับชุด Y เลยนะคะแม็กและยางนะคะของเจ้าคันนี้นะคะ ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นแม็ก18 นะคะ เป็นลายของคอสมิกนะคะ ก็คอสมิกนะคะ ก็มีลายให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 265 60 R18 นะคะ ยางของคันนี้นะคะ ก็เป็นยางของหลิงหลงนะคะ ใช้งานได้ดีนะคะ ในการออฟโรดนะคะศาสตร์นะคะ เราก็ติดตั้งให้นะคะ ทั้ง คู่หน้าเลยนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เบ้ารองมือกันร้อนนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะคันนี้ก็ ติดตั้งให้นะคะ เป็นของ ลิมิเลตนะคะ ก็เป็นทรงตะข่ายนะคะ ก็แข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ด้วยนะคะแล้วก็ roll bar นะคะ roll bar คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะเป็น roll bar นะคะของ Outlander นะคะ ในตัวของ roll bar นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านท้ายรถนะคะ ท้ายรถนะคะของคันนี้นะคะ ได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวไฟนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟลมดำนะคะ แล้วก็มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะอยู่ในตัวนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์นะคะของตอนเดียวนะคะคันนี้นะคะ 4x4 นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ในตัวที่ฝากระบะนะคะ ใส่อะคริลิกนะคะ เป็นสีดำนะคะ เลนคำว่า Ranger นะคะ เพิ่มเป็นตัวนูนขึ้นมานะคะ เพื่อให้ฝากระบะท้ายนะคะ มีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ เดิมไม่มีนะคะคันนี้ก็ติดตั้งนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นมีห่วงโอเมก้านะคะ ทั้งสองข้างเลยเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็ยังเพิ่มนะคะ ติดตั้งนะคะ ในตัวของ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมค่ะ ของภายในห้องโดยสารนะคะคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น เบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ พร้อมด้วยปักโลโก้นะคะ Next-Gen Ranger นะคะ ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ รองรับนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android นะ พร้อมรองรับนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass ด้วยนะคะ กุญแจนะคะ ก็เป็นกุญแจนะคะรีโมท1ดอกนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจสำรอง 1 ดอกค่ะ ตัวไฟนะคะก็เป็นไฟ เปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ เก๋พาชมนะคะ รอบคันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตอนเดียว4x4 นะคะ ใช้งานในด้านพาณิชย์เข้าไร่เข้าสวนนะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ในตัวรถนะคะของเจ้า 4x4 นะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 นะคะ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่อง Ford Gate Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ